ทีเด็ดบอลวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า by วิเคราะห์บอล ELASTICO สำหรับเกมคืนนี้ชาร์ลตันปะทะบริสตอลโรเวอร์เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีราคาต่อรองเปิดมาชาร์ลตันต่อหนึ่งลูก ซึ่งดูจากฟอร์มปัจจุบันแล้ว งานนี้น่าสนใจมากครับ แม้สถิติการเจอกันจะดูน่ากลัวเพราะ ห้า เกมหลังสุดบริสตอลโรเวอร์เอาชนะไปได้ทั้งหมด แต่ถ้าดูฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมบอกเลยว่าชาร์ลตันดูดีกว่าชัดเจน พวกเขาอยู่อันดับ สิบ ของตารางแถม สอง เกม หลังสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้งคู่ เรียกได้ว่ากำลังมั่นใจสุด ฮ่าฮ่าขณะที่ฝั่งบริสตอลโรเวอร์ยังคงฟอร์มแกว่งชนะบ้างแพ้บ้างแบบลุ่มๆดอนๆ โดยเฉพาะสถิติเกมเยือนที่ต้องบอกว่าหนักใจจริงๆ เพราะพวกเขาแพ้ไปถึง สิบ จาก สิบสี่ เกมเยือนในซีซั่นนี้ ดังนั้นเรทราคาที่เปิดมาแบบนี้ผมมองว่าเชียร์ชาร์ลตันไปเลยดีกว่าครับโอกาสพาบวกมีสูงทีเดียว สำหรับเกมคืนนี้โบลตันพบกับนอร์ทแฮมป์ตันเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแม้ว่าจะไม่มีการถ่ายทอดสดแต่เกมนี้น่าสนใจไม่น้อยราคาต่อรองเปิดมาโบลตันต่อลูกควบลูกครึ่ง ซึ่งดูแล้วมีลุ้นไม่น้อยเลยทีเดียว พูดถึงฟอร์มของโบลตันตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ เก้า ของลีกวันผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักชนะเพียง สี่ จาก สิบ เกม หลังสุดแต่ถ้ามองไปที่คู่แข่งอย่างนอร์ทแฮมป์ตัน ซึ่งรั้งอันดับ ยี่สิบ ฟอร์มยิ่งน่าเป็นห่วง ชนะแค่เกมเดียวจาก เก้า เกมล่าสุด และแพ้ไปถึง ห้า เกม บอกได้เลยว่าเรทนี้น่าสนใจโบลตันเล่นในบ้านได้เปรียบอยู่แล้ว ดูจากศักยภาพทีม และฟอร์มโดยรวมยังเชื่อว่าเจ้าบ้านมีโอกาสคว้าสามแต้มเต็มแน่นอน ส่วนจะชนะขาดลอยเกินลูกหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับจังหวะในเกมแต่ถ้าให้เลือกเชียร์คืนนี้ขออยู่ฝั่งโบลตันครับผม สำหรับเกมคืนนี้เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแมนฟิลด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของคราวเล่เรตราคาเปิดมาแมนฟิลด์ต่อหนึ่งเม็ด ถ้าเรามาดูภาพรวมกันก่อนแมนฟิลด์ตอนนี้อยู่ในอันดับ สิบสอง ของลีกวัน แม้ว่าผลงานจะดูแผ่วไปบ้างแพ้มา สาม เกมติด แต่เมื่อเทียบกับคราวเล่ทีมเยือนที่รั้งอันดับ ยี่สิบสาม และไม่ชนะใครมาแล้ว เจ็ด เกมติดต่อกันบอกเลยว่าแมนฟิลด์ยังดูดีกว่าเยอะ แถมสถิติเจอกัน เจ็ด ครั้งหลังสุดแมนฟิลด์ก็กินเรียบชนะไปถึง ห้า เกม และเกมนี้เล่นในบ้านอีกต่างหากน่าสนใจคือราคาต่อจากลูกควบไหลลงเหลือหนึ่งลูกถือว่าเข้าทางบอลต่อสุดๆ ครับ ดังนั้นผมมั่นใจเลยว่าแมนฟิลด์คืนนี้ไม่มีพลาดเก็บสามแต้มเต็มได้แน่นอนจัดไปอย่าให้เสีย สำหรับเกมคืนนี้เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีระหว่างพอร์ตสมัธกับมิลวอนต้องบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ โดยราคาต่อรองเปิดมาที่สกอร์สูงต่ำสองและผมขอแนะนำให้เลือกเชียร์สกอร์ต่ำครับ แม้ว่าฟอร์มของพอร์ตสมัธช่วงหลังจะทำให้เรารู้สึกว่าคู่นี้อาจจะสกอร์สูง เพราะสี่เกมล่าสุดของพวกเขาจบสกอร์สูงมารวด แต่มองไปที่ฝั่งมิลวอนกลับสวนทางเพราะเจ็ดจากสิบเกมหลังสุดของทีมนี้จบต่ำกว่าสามประตูทั้งนั้นที่สำคัญเลยคือประวัติการเจอกันของทั้งสองทีมคู่นี้ยิงกันยากมากสกอร์ต่ำถึงห้าจากหกเกมล่าสุด ยิ่งไปกว่านั้นราคาสกอร์สูงต่ำที่เปิดมาตอนแรก สองจุดสองห้า ตอนนี้ไหลลงมาเหลือ สอง เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีโอกาสจบสกอร์ต่ำสูง งานนี้ไม่ต้องลังเลเลยครับ เลือกสกอร์ต่ำโอกาสพลิกล็อกมีน้อยมาก